เชิญท่านอธิบดีกรมพัฒนาที่ดิน นางสาวเบญจพร ชาครานนท์ ประธานในพิธี เปิดกระทงดอกไม้ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
วันอังคารที่ 26 กรกฎาคม 2565 เวลา 9:30 น.นางสาวเบญจพร ชาครานนท์ อธิบดีกรมพัฒนาที่ดิน เป็นประธานในพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2565 พร้อมด้วยนางสาวภัทราภรณ์ โสเจยะ รองอธิบดีกรมพัฒนาที่ดิน ดร.สถาพร ใจอารี รองอธิบดีกรมพัฒนาที่ดิน ผู้อำนวยการสำนักกอง ผู้เชี่ยวชาญ หัวหน้ากลุ่ม ฝ่าย และเจ้าหน้าที่กรมพัฒนาที่ดินเข้าร่วมพิธี
ถวายสัตย์ปฏิญาณว่า จะประพฤติปฏิบัติตน เป็นข้าราชการที่ดี และพลังของแผ่นดิน มีความซื่อสัตย์สุจริต เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท มุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไขปัญหา ของประเทศชาติ และประชาชน
กรมพัฒนาที่ดินขอเชิญชวนร่วมลงนามถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2565 ที่โต๊ะลงนาม ณ บริเวณโถงด้านหน้าพิพิธภัณฑ์ดินชั้นหนึ่ง ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 5 สิงหาคม 2565 และสามารถร่วมลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์กรมพัฒนาที่ดิน www.ldd.go.th